กราบสบายดีพี่น้องสบายดีตอนค่ำๆเนี่ยยังบ่ฮอดเฮือนค่ะ ขณะนี้เจซีอยู่ที่ไหนคะมีหลักเกเดค่ะอันนี้คือหลักบ้านหลักเมืองนะคะ อย่าท่วงอย่าตื่นลูกหลานเด้อค่ะบ่ได้มาลบหลู่อีหยังนะคะ ขณะนี้ดิฉันอยู่ที่บ้านคึมสว่างเมืองสองคอนแขวงสะหวันนะเขตนี่แหละพี่น้องค่ะอันมีคนรายงานมาว่า เพิ่นอยากขายสัตว์เลี้ยงพี่น้อง เจซีก็เลยมาเบิ่งค่ะ เงินมันอันเหลือกระเป๋า ซื้องัวมาปล่อยปล่อยเล่นซะก่อนค่ะ <laughs> เว้าแล้วก็อยากหัวเจ้าของค่ะ เพิ่นอยากขายงัวแม่ลูกว่าซะพี่น้องเอ้ยบ่สิพ่อเอาบ่คะ งัวแม่มุมนะคะ จักว่าแห่บ่จักหญิงเดี๋ยวไปถามผู้เจ้าเพิ่นก่อนค่ะ เหรอค่ะเดี๋ยวฉันดูสำรวจดูกะ ดูวัวให้ดูหางค่ะดูนางให้ดูแม่ค่ะ แต่หางนางกระหลามอยู่นะคะเบิ่งก่อนนะคะพี่น้องเอ้ย ใช่แหละค่ะเจ้าของบ้านเชิญค่ะเชิญมาแนะนำวัวที่จะขายนะคะ อืม บ้านใหญ่กับบ้านกำลังใหญ่โตโออานะคะ นี่ เธอไม่มาสาธยายหรอคะว่ายังไงคะส่วนขาขายเท่าไหร่หางขายเท่าไหร่นี่บอกคะผู้เจ้า
บ่
บ่แม่นบอก เออ
ไม่ซื้องัวบ่
มาเบิ้งอย่าพาว่ามาซื้อค่ะเจ๊ใหญ่เห็นมาเบิ้งงัวค่ะ สบายดีหญิง หญิงหญิงชื่ออะไร เธอ ซื้อหยังเว่าน้ำสันในตี้ล่ะ ใส่ล่ะเธอให้จับบอกค่ะเออเธอหูอยู่นะคะเบิ่งเนื้อหนังเธอแล้วกะ อ่า นั่นอยู่นะคะยอนยานอยู่ค่ะบอกเข่งค่ะเอาเบิ่งท้ายดูค่ะ เออท้ายกะละหางกะลำลามท้ายกะใหญ่นมกะโต้น เธอบ่ได้เป็นขี้แมงวันใส่อวัยวะเพศที่ละหญิง <laughs> น้อยสิเป็นงัวขวง ใส่ละลูกชายของหล่อนนั่น เออนางกินเก่งอยู่นะคะ เออเออพี่น้องพ่อซื้อบอกคะมาเว้าแล้วคงราคาก่อนตี โอ้ผู้เจ้านะกันลักลี่อยู่พี่น้องเอ้ยไม่ให้เบิ่งหนังหนาในผู้สิขายนั่น บ่แม่นผู้เจ้ากับเธอเป็นเป็นผู้เจ้าให้ฉันนะ อืม ลูกในบ้านหวานในสวนนี่แหละค่ะอันนี้อ่านี่คือคฤหาสน์ของด็อกเตอร์ลุนนะคะไม่ใช่ด็อกเตอร์แตนที่เจสีไปทำหน้านะคะอันนี้คือเธอคอย support ยาคุมให้เจสีค่ะ <laughs> แล้วเธอมาอยู่ใช่ไหม
ไม่อยู่จ้า
อืมอันนี้คือแม่นะคะมันเป็นวัวแม่ลูกนะพี่น้องเอ้ยเท่าไหร่คะ
สิบหกจ้าต่อรองได้จ้า
สิบหกบาท ก็ถือตายเลย สิบหกบาท
สิบหกพันจ้า
สิบหกพันโอ้สิบหกพันบาทนะคะพี่น้องเอ้ย
สิบหกพันบาทจ้าว่าไม่สิบหกพันลาว
อืมแต่ว่าอันเจซีมาเบิ่งนะก็อยากถือตาต้องใจอยู่น้อยนึงแต่ว่าอยากต่อเพิ่นอยู่หั่นแหล้วเฮ้ยเนาะ
กระโตกระลุดได้จ้าสำหรับเจซี
นั่น ได้ค่ะควรหู้เนาะพี่น้องเอองัวก็บ่แม่นว่างัวพันธุ์งัวหยังดอกค่ะงัวลาดงัวบ้านเฮาธรรมดานี่แหละค่ะแต่ว่าเจซีก็คือสีอยากมักๆนางอยู่บ่โอ้ยบ่ทันมักปานใดดอก เบิ่งเขาดูค่ะเขานางก็งามอยู่ค่ะ นางหน้าแซ่บบ่หญิง
ว่าต้องการตัวนั้นก็ได้จ้า
เธอเธอกินหญ้าแซ่บแนวนี้นะฉันสิเอามากินอยู่เฮือนฉันได
กินยาบ่เลือกจ้ามาปลูกไว้เฮือนฉันน่ะสองสามหมื่นยารถแจ๊กแช่
อ่ะกินเก่งๆเด้อหญิงเด้อ เออ แม่นบ่กินเก่งๆแล้วก็ อันผสมพันธุ์เก่งๆนะคะปีละสองลูกโลด นมนางก็ใหญ่นะคะหัวนมหัวหยางนางก็โอเคอยู่นะ
นางยังเป็นแม่ลูกอ่อนนางยังจอย
เออลูกนางยังกินนม ซ้ายซ้ายไปเบิ่งลูกกันค่ะ ลูกกับลูกซ้ายเพิ่นมีลูกซ้ายนะคะ
แม่นั่นน่ะลูกสาว
อ๋อ
ลูกก็กินยาเก่งได้เนี่ยแม่
ไม่ไม่เอาค่ะสีนั้นหนูไม่ชอบเท่าไหร่ค่ะหนูชอบน้องคนนี้ค่ะ อันนี้เธอเอามาซื้อมาขายต่อหรือว่ายังไงคะ
จ้าจะมาขายต่อถ้าบ่มีใครซื้อก็เลี้ยงเองจ้าเพราะว่า
เออ อุ้ยลูกชายเธอกับรูปหล่ออยู่นะคะ
อืมเพราะว่า พอเธอเลี้ยงงัวงัวเก่งนะพอดอกเตอร์เลี้ยงสัตว์เก่ง
เออ ผัวเธอขยันค่ะฉันยอม ฉันยอมผัวนางด็อกเตอร์รุ่นค่ะ
จ้าลูกชายเธอ
อ๋อลูกชายเธอสีมุมๆดำๆนี่นะคะบ่แม่นตัวนั้นนะคะเนื้ออันนั้นตัวแถมบ่เฮ้ยได้
อ๋อตัวนั้นลูกตัวนั้น
เออเนาะพี่น้องค่ะ ก็ล่ออยู่นะ ไม่ใช่ข้างหลังนะคะอันนั้นกางเกงลิงไม่เอานะคะขออนุญาตพี่น้อง อ่าลูกเพิ่นนี่ยังไม่ได้ได้หลายเดือนนะนี่เนาะ
บ้าหลายเตือนตื่นหน้าได้ได้คอยสิได้
ประมาณสองสามเดือนนี่แหละ สองสามเดือนสี่เดือนแล้วนี่แหละบ่หอดหานะ
บ้า
เธอยังเด็กอยู่
ใช้คล้ายสี่พันง่ายโพดเลย
บ่แล้วฉันบ่ได้อยากขาย ฉันอยากเอาไปเลี้ยงนะคะ ฉันมักอยู่ค่ะงัวมุมนี่นะ เพราะว่าอยู่เพื่อนฉันกับน้องมุมน้องดุมโดดดงค่ะ
มาอันถ้าถ้าเธอต้องลงมาอยากอยู่ไปส่งมาเพื่อน
อาลีติ กะต่อแล้วคงราคาก็พี่น้องพ่อเอาอยู่บอกฮะ เนี่ยลูกชายแหละกับแม่สิบหกผู้ อันบรุษบลอนเท่าไดค่ะรุดรอนนะเฮ้ย
เอากับต่อมาเบิ้ง
อืมคันฉันต่อฉันก็อยากได้สิบสิบเท่านั้น <laughs> ของเราเนี้ยอยากได้ถือเคยเนาะ
ยอมจ้า
อากาผู้ขายนั่นแหละให้รุดได้เท่าใดสั่น
สิบห้าห้าร้อยได้ป่ะจ้า
คือยังเอามาแวยังหาลอยนะ
สิบห้าสิบห้าแล้วต้องลงบ่
สิบห้าขาดปุด
โดยขน้อยจู่ชงกระเทือน
โอ้มันบ่แพงโพดบ่เฮ้ย
อ้าวสิบหกรุดสิบห้ายังสิว่าแพงอยู่
เพิ่นรุดให้พันหนึ่งพี่น้องเอ้ยพ่อเอาอยู่บ่คะ เจซีเนี่ยมันบ่อยากตัดสินใจยากนะคะ เฮ้ยสวัสดีค่ะทางนี้คือหลายโตแท้ บ่ปั่นให้นะบ่จักสิบ <laughs> มีแต่งัวพันธุ์ถ้าทางนี้นั่น เพิ่นได้ขี่ได้ไรมาเบิ่งงัว
เพิ่นเลี้ยงเพิ่นสิเอาเพิ่นสื่อตาต้องใจ
อืม อ่า
คอยนี่เจ้าเพิ่น
จ้า
เจ้าเพิ่นมึงออกไปเว้นนี่จะพ่อกัน
พี่น้องว่าจังไดคะ สิบห้าเพิ่นว่ารุดให้สิบห้าสิบสี่ก็บ่ได้
โอ้ยสิบ่ได้ข้าวมาซ้ำ
สิบห้า อืมอย่าว่าได้อันลูกสามปีจังได้น้องตัวหนึ่งนะตายแล้วสัน ฉันอยากเอาแบบว่าอันพันเคี้ยวๆนะหญิงลูกปลาแลดออกมาซ้ำสามสี่เดือนแล้วก็ ผู้ชายลายเซิงโลดเด้ว
ขนาดพันเกี้ยงัวข่อยอีเตี้ยเด้อขนาดพันเกี้ยลูกเขาได้สามเดือนก็เทิงแล้ว
ฉันอยากเอาเคี้ยวคือผู้เจ้าได้แบบว่า โอ้ยไปเบิ่งอันไปเบิ่งแม่ใหม่อีกก่อนพี่น้องเอ้ย
ไม่ไปเบิ่งใหม่ลูกมันอ่ะโอเคอยู่บ่ลูกมันนะ
ก็ก็รูปหล่ออยู่นะเธอก็กินหญ้าอะไรเธอก็กินงุบงุบอยู่ แต่ว่าหญ้าเฮือนสันลายอยู่นะคะ
โอ้ยขนาดนั้นไม่ต้องเรียก
สมมุติว่าจ่ายตอนนี้แล้วก็สิเอาไปให้ตอนนี้แมันบ่
โดยขน้อย
วันอีหยังคะมื้อนี้มันวันดีอยู่บ่โอ้ยวันดีจ้ะเนาะ เนาะพี่น้อง มื้อนี้เขาเจ้าอันขึ้นเฮือนขึ้นซานอยู่เฮาก็ซื้องัวไปขึ้นเฮือนเออรถฉันเด้อค่ะอย่าไปขับไปเด้อค่ะนางอันน่ะ โอ้ อันตัวนั้นตัวตัวนั้นก็ขายคือกันแม่นบ่
ขายจ้า
อ๋อ แต่ว่าดิฉันไม่ไม่ชอบทรงเธอเท่าไหร่ตัวนั้น โอ้ อันทรงเธองามอยู่ได้เนาะพี่น้องเนาะ นางเธอกับสียันยานอยู่ขันเธอที่พี่ๆนี่โห เธอกับซ้ำสาวซ้ำน้อยผู้ใดนี่นะค่ะสงสารเธอนางสิเป็นแม่ลูกอ่อนก็ได้ อ๋ออันนี้หญิงหญิงนี่นะสีสูงนะคะ อันนี้ก็ลูกติดคือกัน แต่เจสีหมักงัวมุมหลายกว่าค่ะ เลี้ยงงัวแอนสีออกขาวๆบ่ค่อยจะรู้ปันใด
ซื้อเข้ามากับซี่แล้วจ้าค่าที่หาค่าไปเอาค่าไปส่งจ้า
ดูวัวให้ดูหางดูนางให้ดูแม่เธออย่าตื่นฉันสิห่วย แม่งไม่ตอดเธอบ่จะ อุ้ยพี่น้องจ้า
ถ้าเธอบ่เอาฉันมีเงินน่ะฉันเอาแล้วจ้างัวเทิงฉันบริขาย
อืม
ถ้าจะใช้งัวเทิงฉันเอาเรียบร้อยแล้วจ้าบ่ปล่อยดอก
เอาบ่พี่น้องเอาบ่ เอาบ่คะได้ยินบ่คะ <laughs> คันเธอสิจูงมาให้แล้วก็เงินก็เมื่อเอาอยู่เฮือนแหละ
โดย
อืม ฉันสิเมื่อเซอร์ไพรส์เขาเด้อ จูงมาโลด ค่ะตามนั้นนะคะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวสิเมื่อรอรับอยู่เฮือนค่ะสิเมื่อเซอร์ไพรส์พวกนางก่อนนะคะ
ให้เลี้ยง
เพิ่นเอางัวมาให้เลี้ยงผู้ผู้มาส่งก็จะไม่หลายค่ะ
เออย่างมาข้ามยังนัว
งัวหัวดำบ่ เอ้างัวไม่ใช่สีบ่ได้บ่ ค่ะ ขอต้อนรับสมาชิกใหม่นะคะสู่บ้าน บ้านหยัง
บ้านเจซี
ไปสิตั้งชื่อน้องอิหยังคะมันจังสิเคี้ยวหญิง พี่น้องคะตั้งชื่ออิหยังคะน้องลำยองใช่ไหม ลำยองน้องหินห้าวบ่ หรือว่าเคียวโกะ ชื่อแบบญี่ปุ่นเคียวโกะ อะไรสิชื่อเกาหลีหญิง
หรือว่าเคี่ยวจัง
อ่าเคียวจังเคียวจังโกะ
เออ
น้องเคียวจังโกะเหรอ
เออเอานั่นแหละ
เอาลูกชายได้สิชื่อหยังล่ะ ลูกยังจะมากวนแค่ดมยิงแม่ ค่ะมาค่ะมาคูณเด้อลูกเด้อ
เออครับพูดคำหนักพูดลังเลย
คำหนาคูณลังและเฮยเจ้าก็ได้
พูดมันหู้จะแท้งว่านะกะ
เออใครอยู่มันหู้ หรือว่าสิซื้อน้องลำยองบ่คะ ซื้อญี่ปุ่นกะเอ่อเคียวจังโกะ
เออเอานั่นแล้ว
ซื้อแบบไทยๆลาวๆเนี่ยกะลำยองไปจังซั่นแล้วหรือว่าสิซื้อเกาหลีทรงฮือเคียว
ลูกเด้
ลูก น้องเอียงวะ
อีมักหยังลูกของลำยอง
เออเดี๋ยวจะสิตั้งให้เพิ่นไหมฮะ
อีแล้วลูกลำยอง
ลำแยง
เอ้าแล้วบัดสิมาเว้าอยู่นี่เออ เอาไปหากินยาลูกไปถ้าลูกไปหากินยา พุ่นเพื่อนเจ้าต้อนรับเจ้าอยู่ผู้
เขาอยากเอาอยู่ได้ราคาสับนี้นะ ให้ว่างอยากได้อยู่
ฮะ โอ้ย
เกือบเป็นบ่มาฮอดพี่
เบิดละบ่แล้ววะ
เมื่อแล้วบ่
เกือบเป็นบ่
สิบสามแต่ว่า คือว่าสิบสามหากว่า
เกือบเป็นบ่มาฮอดเจซีเกือบเป็นคล้ายกลางทาง
ว้าวไปฉันละไปหอดเทือนหอดซาน นี่แหละพี่น้องเอ้ยเงินนี่ไว้ก็เบิดค่ะ ซื้องัวนี่แหละมาไว้ พอได้ไว้อันนาบาทอันยิงแขวนะคะเอา นะคะ
เดี๋ยวส่งเงินป่าหมอใช่บ่
อ้าวคำหนาคูณลางเฮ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 งค่ะ
จ้าคำหน้า คำหน้าคุณล่างคือการเฮงเฮงคือการ
เช่นกันค่ะมันมา
เงินปะเงินเงินด็อกเตอร์ได้
เธออย่าบ้าอัน ทำลายลูกฉันนะนั่งชมชื่น ไป ลูกชายฉันรูปหล่ออย่ามามาก็แล้วกัน
จ้ากลับบ้านไปนะป้า กลับบ้านลูกมาชม
มันถูกมัน
เดี๋ยวจะเปลี่ยนนั่นเข้าให้เธอใหม่ค่ะเข้าเธออยากน้อยอยู่ มาเข้ามาคูณได้อีน้อย คุณบ่ เอา ปัดมาพี่มันคือว่าอยากกินหญ้าอะไรยิงอยู่หันมันคือกินพวดพวดอยู่ มันยังเหม็นขี่โมมันบ่ ดมกึบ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 อยู่ เอา เดี๋ยวจะ
ไปได้เลย
เอาอันนั้นมาเสิร์ฟนะคะ พี่น้องเอ้ย เป็นว่ามื้อนี้ก็ต้อนรับสมาชิกใหม่นะคะ
เดี๋ยวครึ่งว่าอีดำนี่เงินเนาะ
จะตั้งชื่อหยังดีคะน้องลำยองบ่คะ เธอจังสิได้เคี่ยวสมใจค่ะนังจังสิได้ผลิตลูกให้ปีละโตปีละโตนะคะ กับน้องชายนะคะน้อง น้องนำโชคแล้วกันค่ะ วันนี้วันดีค่ะ ต้อนรับสมาชิกใหม่พี่น้องจ๋า กับว่าแพงบ่แพงแล้วก็บ่ถือค่ะ ก็ถือว่าก็อยากได้ค่ะ สิบห้า เป๊ะๆค่ะพี่น้องค่ะ ตั้งชื่อยังคะคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะระหว่างน้องลำยอง น้องเกียวจังโกะนะคะแล้วก็ทรงเฮเคียวนะคะพี่น้องคะไอ้สามซอยสามซื้อให้ให้เรียกนะคะจีสีมักแต่ทรงแบบเคี้ยวๆคือผู้เจ้าพี่น้อง เอาละขอบคุณขอบคุณพี่น้องเมื่อสุขุสุขคนนะคะจากได้ก็อย่าลืมเข้ามาอ่า คอมเมนต์ว่ามัน พอซื้ออยู่บ่หรือว่าคอมเมนต์ซื้อเข้ามาให้ในเด้อค่ะตั้งซื้อให้นางค่ะพี่น้องค่ะเอาเป็นว่าคลิปนี้เก็บภาพบรรยากาศไว้ซ้ำนี้ค่ะสวัสดีค่ะรอล่า ไปไหนมาคะ อืมขี้คุยจังเลย ไม่เว้ากับฉันเลยไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะสบายดี อย่านะอย่า